สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวกับหน่อยผ้ากินครับพี่น้องอืม เนื้อทอด น้ำปลา ตำหมักแตงเผ็ดๆผัก ที่ขาดไปเลยก็คือปลาร้าสับ ปลาร้าสับเฮ็ดไว้กระปุกหนึ่งครับ นี่ เนื้อทอด แซ่บๆน้ำกันครับ อันนี้น้ำเออซอสมะเขือเทศกินกับเนื้อทอด มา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 แซ่บๆน้ำกัน แซ่บป่ะแม่
แซ่บมากมาก โอ้โห
เนี่ย
อืม <laughs> เอาตังค์กันเลยพ่อ อืม
มาแม่
อืมเดือน
แซ่บขนาด
จิ้มกับ
ก่อนอื่นต้อง มาของเผ็ด
อันนี้กินกับข้าวเหนียวสุดยอดเลย
อือหือ
กินสมุนไพรใช่ไหม
อืม ขอมันแกงห่อใบตอง
อืม
เนี่ย ทอดน้ำปลา สุดยอด ขายตาม ร้านอาหาร ร้านลาบร้านก้อย หลายบาทเยอะไปหน่อย อือหือใส่พริกแค่เม็ดแม่
สิบเม็ดเลย
สิบเม็ดที่ไหน
สายบัว พริกแห้งเม็ดใหญ่ เบื้องหน้ามันเพียง
อืม
อะไรไม่รู้พอ
ตึกเปียกมันนะ เนื้อมันจะออกเหนียวเหนียวเนี่ย
นี่ แต่มากินบ่ ฮะ
มันต้องปลาร้าครับปลาร้าสับก็มี
อืม
อันนี้สีก็มี
อืม
อือหือ
ขออนุญาตใส่มือแล้วพี่น้องเป็นแสบ ฉีกเลย สีประเดกบานบ่บ่
เบอร์เกอร์เคลื่อนที่เหรอ
อืม โอ้ย
มันทำให้
อืม
อืม
โอ้น่ากินอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวพอสิเป็นได
เห็ดใหม่ๆสดๆจังซี่ก็
แซ่บอยู่เนาะ
ขายเลย โอ้ย มันหน่อยแสบท้อง เป็นหยัง
กระเพาะ
เป็นกระเพาะเอานะโรคกระเพาะ รมควันสิบบาท
สิบบาทกันเนี่ย
สิบบาทสิบห้าบาท ว้า แซ่บเผ็ด
อืม เผ็ดพี่น้อง
เจ็บท้องแล้วแม่ เจ็บท้องสงสัยกินเผ็ดป่ะ
อืม
สงสัยเป็นแผลในกระเพาะอาหารมั้ง
ไปหาหมอไหม ลดเผ็ดเนาะ
อืมเพราะว่า
จะไปลดเผ็ด
เขาสังเกตมึง ช่วงสองสามมื้อมันเนี่ย กินข้าวบ่ตรงเวลาพร้อมแล้วก็ท้อง เจ็บ
แม่นอยู่ไม่กินข้าวบ่ตรงเวลา
เนาะ สงสัยเขา มันเผ็ดแล้วเพราะว่าเขากินเผ็ดหลาย
งดเผ็ดอืม
เนาะ
กินเนื้อทอดด้วยล่ะ
อืม แสบขึ้นมาเลย
มันเผ็ดมันเค็ม
ซูชิอ่ะ
อืม
หน่อยมากกินเผ็ดเนาะ กับกินข้าวบ่ตรงเวลา ก็เลยเจ็บท้อง ช่วงนี้สิงดเผ็ดอยู่ มันแสบท้องปวดท้องนะเนี่ย
อืม
เวลากินเผ็ดๆเข้าไปมันแสบ สงสัยจะเกี่ยวกับเป็นแผลในกระเพาะ ต้องซื้อยามากิน มันก็อดใจบ่ได้มันเห็นแนวแซ่บ
อยากกินก็ เนื้อทอดที่ละว่า
เหรอ พ่อเขาเห็นเนี่ยแบบ
ใส่บักพริกบ่หลายกินก๋วยเตี๋ยวก็ใส่พริกหลาย
อืม แต่หน่อยนี่ กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ใส่พริกเป็นซอยเลยพี่น้อง
ใส่พริกย่างตำอ่ะช้อนเครื่อง ถ้าไปสั่งตำบักหุ่งเลยนะพี่น้อง ย่างตำแล้วบอกเขาเจ้าถามว่าเอาเผ็ดบ่อืม ไปบอกเพิ่นเผ็ดตายบ่เรื่องเลย ครับ เพิ่งเป็นเมื่อวาน เมื่อวานนี่พี่น้อง แสบท้อง กับอย่างหนึ่งเฮากินข้าวบ่บ่ตรงเวลาพอ
กินข้าวบ่ตรงเวลา
อืม แต่ก่อนผมอยู่เฮาอยู่กรุงเทพเฮาก็บ่เป็นว่ะ เฮากินข้าวเช้าห้าโมงเช้า กินข้าวเที่ยงบ่ายสี่โมง
อืม
กินข้าวแลง อย่างต่ำสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
อืม มันชินนะ
อันนี้มันอยู่บ้านเด้ตอนช่วงช่วงที่สร้างเพิ่นมาเฮ็ดเรือนเรากินเป็นเวลาเลย
อืม
อืม
ตามเวลาบัดนี้
อืม
เพราะเฮานั่นแล้วเฮาก็ บ่เป็นเวลาบัดนี้เนาะ
อืม
ก็คือว่า กินของจุกจิกมันก็บ่หิวบัดนี้
อืม
อืม แต่ลางเที่ยก็บ่กิน ลางเที่ยก็บ่กินข้าวเที่ยง
คือไปมาอยู่ นำผู้เฒ่า ปู่กับย่าเราก็กินตรงเวลานะ
อืม
พอเวลาเรากินปั๊บแบบ เราก็เลยชินกับเพิ่นเลย
ลางเที่ยแต่น้อยก็บ่กินข้าวเที่ยงเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้เนาะ
อืม อาจสิแม่นอาจสิเป็นโรคกระเพาะพี่น้อง